น้ำยากะทิค่ะ มาจ้า อร่อยทุกอย่าง ข้นมากๆเลยค่ะ วันนี้ฝนตก เลยทำเมนูขนมจีน ข้นมากๆเลยค่ะ จีนน้ำยากะทิค่ะ มาจ้า กะทิเข้มข้นมากเลย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อร่อยมาก กะทิ เข้มข้นมากกินน้ำยากะทิค่ะ มาจ้าหมด เลยได้ใส่ลูกชิ้นหมูแทนก็อร่อยดีค่ะ อร่อยทุกอย่าง วันนี้ฝนตก เลยทำเมนูขนมจีน อร่อยมาก แล้วก็ แกงบวชฟักทอง ชิมก่อน อืม เมื่อเช้าลูกชิ้น รสกับข้าวลูกชิ้นปลา กะทิเข้มข้นมากเลย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ข้นมากๆเลยค่ะ อร่อย อร่อย วันนี้พามากิน ขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ ใส่ลูกชิ้นใส่เท้าไก่ อร่อยมาก เส้นยาว กินอย่างนี้เลยดีกว่า กะทิเข้มข้นมากเลย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมากินของหวานต่อ กะทิเข้มข้นมากเลย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อร่อย กะทิเข้มข้นมากเลย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง กะทิเข้มข้นมากเลย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เส้นยาว กินอย่างนี้เลยดีกว่า แล้วก็ แกงบวชฟักทอง ชิมก่อน อืม อืม ฟักทองมันมัน อร่อย กินอีกสักคำ อืมกินน้ำยากะทิค่ะ มาจ้า วันนี้พามากิน ขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ ใส่ลูกชิ้นใส่เท้าไก่ปลาหมด เลยได้ใส่ลูกชิ้นหมูแทนก็อร่อยดีค่ะ จีนน้ำยากะทิค่ะ มาจ้า กะทิ เข้มข้นมาก แล้วก็ แกงบวชฟักทอง ชิมก่อน เดี๋ยวมากิน ของหวานต่อ เดี๋ยวมากิน ของหวานต่อ กินน้ำยากะทิค่ะ มาจ้า อร่อยมาก วันนี้ฝนตก เลยทำเมนูขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ มาจ้าจีนน้ำยากะทิค่ะ มาจ้าเส้นยาว กินอย่างนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวมากิน ของหวานต่อ อร่อยมาก จีนน้ำยากะทิค่ะ มาจ้า ฟักทองมันมัน อร่อย กินอีกสักคำ อืม อร่อยทุกอย่าง ฟักทองมันมัน อร่อย กินอีกสักคำ อืม กะทิเข้มข้นมากเลย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะหมด เลยได้ใส่ลูกชิ้นหมูแทนก็อร่อยดีค่ะ กินน้ำยากะทิค่ะ มาจ้า วันนี้พามากิน ขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ ใส่ลูกชิ้นใส่เท้าไก่อ่า ชิมลูกชิ้นก่อน อืม เดี๋ยวมากิน ของหวานต่อ